สวัสดีค่ะ Jeen True เอ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตำแหน่งที่ได้รับก็คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะในซีซั่นแรกค่ะ โอ้โห ก็ที่ได้ร่วมทำกับน้องๆก็เยอะพอสมควรนะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการทำดีให้พ่อดู คอนเสิร์ตรวมกับ Battle of Dream Dream Team แล้วก็ อย่างล่าสุดนี่ก็เป็นงานเอ่อ Fantasia Fantasia ค่ะ ที่มีรุ่นห้าด้วย แล้วก็รุ่นสี่ด้วยค่ะ อืมจริงๆได้สิ่งดีๆเยอะมากนะคะ ตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านนี่ก็ได้พบกับการทำงานของทีมงานที่อบอุ่นน่ารักนะคะ แล้วก็คุณครูทุกท่านที่ให้ความรู้ตั้งแต่อยู่ในบ้านจนกระทั่งออกมาก็ มีความผูกพันกันมากๆ รวมถึงเพื่อนๆที่ดีทั้งหมดที่อยู่ร่วมรุ่นกันมา แล้วก็น้องๆรุ่นต่อๆมาด้วยค่ะ ก็ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนจินออกมาจากบ้านใหม่ๆเนี่ยจินก็รู้สึกโหยหาการได้กลับมา เพราะว่าจินรู้สึกว่าที่นี่เป็นที่ที่ทำให้จินรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็อบอุ่นมาก แต่ว่าพอเวลาผ่านไปมาจนตอนนี้ก็น่าจะสี่ห้าปีแล้ว ก็ได้กลับมาเอาตอนนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ ยอมรับว่าตื่นเต้นแล้วก็ แหมน้องๆเขาก็เก่งๆกันเยอะนะ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะอืมอันดับแรกนี่จริงคงจะต้องฟิตร่างกายก่อนนะคะด้วยจากสรีระแล้วเนี่ยก็คงจะต้องฟิตให้ firm แล้วก็ให้เกิดความแข็งแรงค่ะจะเวลาอยู่ในบ้านจะได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแก้โจทย์ได้ทุกเมื่อเผื่อจะต้องมีต้องมีเต้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็คงจะเตรียมตัวให้ดี ก็จริงคิดว่าหลายๆคนคงจะรอ รออยากเห็นแชมป์ของทั้งห้ารุ่น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่หนึ่งที่สองเนี่ยได้มารวมตัวกัน นี่ก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ ไหนจะมีน้องๆอีกห้าคนที่จะโดนโหวตกลับเข้ามาอีกนะคะ ก็ไม่ว่าจะเชียร์ใครก็ตามค่ะ ก็ขอให้ติดตาม แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนใน The Master ด้วยละกันค่ะ If the sun is not shining and stars are not smiling tomorrow, I may cry, please don't mind. I may die, please don't cry. It's alright. You don't have to worry. Take it easy. We can both make it right. All I wanna ask from you, just to give it a try.